สวัสดีครับ ผมนายพีวันนี้ก็อยู่ในรายการ Lore In Dune อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของกองกำลังในจักรวาลดูนที่ได้รับการขนานนามทั้งในหนังและนิยายว่าเป็นนักรบอำมหิตที่ใครหน้าไหนเนี่ยกล้าต่อกรมีอันต้องเป็นไปนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยคือซาเดคา
Saduka Siukabade Sakusa Akista Fade.
ซึ่งตอนผมไปดูในโรงนะครับผมก็สะดุดตากับช่วงกลางเรื่องก็คือกองทัพนักรบชุดขาวในดาวซาลูซาซาเซคันดัสแล้วก็มีคนร้อง ซึ่งพวกนี้ก็กำลังคุกเข่ากันอยู่แล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ลึกลับน่าค้นหา วันนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้แล้วก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านฟังกันครับ ซาดูคาคือกองกำลังพิเศษที่ขึ้นตรงต่อจักรวรรดิคอริโนโดยผู้นี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความเป็นนักฆ่าอำมหิตที่ไร้ซึ่งความเมตตาและป่าเถื่อนที่สุดในจักรวาลของดูนซึ่งทั้งในหนังแล้วก็ในนิยายนะครับก็จะมีคำบอกกล่าวกันว่าจะต้องรวมกองกำลังของทั่วทั้งตระกูลในแลสลาสนะครับจึงจะสามารถทัดเทียมกับกองกำลังของซาดูคาได้ซึ่งในหนังเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าพวกนี้นะครับเป็นทัพเสริมให้กับกองกำลังของตระกูลฮาคาเนนในการลอบจู่โจมใส่บ้านอาร์ทิดิส โดยการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยเป็นแผนของบารอนวลาดิเมียร์ฮาคาเนนแล้วก็จักรพรรดิพาริชาชัดดำที่4นะซึ่งใน Dune Part 2เนี่ยผมก็จะบอกได้เลยว่าพวกนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญอีกทีนะครับแต่จะไม่บอกนะว่าพวกนี้มีบทบาทยังไงใน part 2ต่อไปพูดถึงเครื่องแบบกันบ้างนะครับ โดยกองทหารเซอร์คาส่วนใหญ่นะครับมักจะสวมเครื่องแบบสีเทาและดำพร้อมกับขอบสีทองซึ่งถ้าเราได้ดูในหนังแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าจริงๆพวกนี้มันใส่เป็นสีขาวนะซึ่งผมเดาว่าตัวคุณ เดนิส วิลเลเนฟเนี่ยก็ต้องการให้มันแตกต่างจากเวอร์ชั่นของคุณเดวิดลินแน่ๆครับสมาชิกบางคนในกลุ่มนี้ก็มักจะนิยมไว้ผมยาวเพื่อเป็นการบอกถึงความเย่อหยิ่งในตัวของเขาแล้วก็มีโครงหน้าที่เป็นเหยี่ยวจนเหมือนกับในยุคแดงหรือยุคเลโตอาร์ทิดิสนั่นแหละครับ ในด้านการฝึกของซาดูคานะครับโดยคนที่ถูกเกณฑ์มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่อายุยังน้อยทำให้เกินครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเสียชีวิตก่อนอายุ 11 เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมาจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแล้วก็อุณหภูมิที่ผกผันไปมาของดาวซาลูซาเซกันดัสทำให้เด็กที่รอดมาได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งทั้งทางกายและทางใจ อีกทั้งด้วยการฝึกอย่างเข้มข้นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีฝีมือเพลงดาบและก็ความสามารถในการจารกรรมที่ยากจะหาใครมาเทียบ และด้วยการปลูกฝังความเชื่อทางศาสนาให้กับพวกเขานะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความภักดีต่อราชวงศ์คอริโนมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่ามีนักรบกลุ่มไหนที่สามารถจะทัดเทียมกับ พวกซาดูคาได้เนี่ยก็คงจะมีแต่นักรบจากดาวอาราคิสอย่างชาวเฟรเมนซึ่งมีความคล้ายคลึงกันตรงที่มีวัฒนธรรมความเป็นนักรบผู้คลั่งไคล้ในด้านของศาสนาก็คือ ไอ้หนอนชายฮูรุตนั่นแหละครับกับสภาพแวดล้อมในทะเลทรายที่ไร้ความปราณีของอาราคิสก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งทั้งทางกายและทางใจเหมือนกัน ซึ่งนักรบชาวเฟรเมนเนี่ยก็ได้ตัดสินว่านักรบซาดูคาเนี่ยต่อสู้ได้ดีและมีความเคารพต่อพวกเขาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถึงงั้นก็ยังเป็นศัตรูกันอยู่ ในด้านของอาวุธนะครับ นอกจากพวกเขาจะใช้พวกดาบกับมีดแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีชิกาวาย ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ มันก็เป็นอาวุธในการสังหาร ซึ่งมันก็คือที่รัดคอนั่นแหละครับ ต่อไปก็เป็นฟลิปดาร์ มันเป็นเข็มขนาดเล็กที่มีลักษณะเหมือนหนาม แล้วก็จะซ่อนอยู่ในกำปั้นของผู้ใช้นะครับ เหมือนกับไอ้โรโบคอปเนี่ยครับที่มันจะมีเข็มอยู่ตรงนั้น ซึ่งตัวเข็มเนี่ยจะสามารถเคลือบยาพิษได้ เหมาะสำหรับการลอบสังหารเช่นกันนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ตัวฟลิปดาร์เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับการลอบสังหารในการต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ แล้วถ้าถามว่าพวกนี้เนี่ยมีอาวุธระยะไกลไหม มันก็มีครับ นั่นก็คือปืนรัสกันนะครับ มันก็เป็น ปืนเลเซอร์ของจักรวาลดูนเนี่ยครับ แต่ว่า ปืนรัสกันเนี่ยจะเหมาะสำหรับการยิงใส่เป้าหมายที่ไม่ได้สวมเกราะ Horseman Shield ครับ เพราะถ้าไปยิงใส่คนที่สวมเกราะ Horseman เนี่ย ก็จะเป็นที่รู้กันดีนะครับว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาจนเกิดเป็นระเบิดนิวเคลียร์ขนาดย่อมๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโดนทั้งเป้าหมายกับคนยิงครับ ต่อมาเป็น Stunner เป็นปืนที่ยิงด้วยลูกดอกที่สามารถติดทั้งยาพิษไม่ก็ยาสลบ ซึ่งในการยิงเนี่ยก็จะมีความเร็วต่ำเหมาะสำหรับการยิงใส่คนที่มีเกราะ Horseman เพราะถ้ายิงเข้าไปเนี่ยมันสามารถเข้าไปแบบช้าๆแล้วก็จะโดนเป้าหมายได้นะในระยะ 1 ถึง 120 เมตร แต่ถ้าจะเจาะเกราะป้องกันเนี่ยต้องอยู่ในระยะประมาณ 80 เมตรเท่านั้นนะและอย่างสุดท้ายก็คือ Hunter Seeker นะครับ ซึ่งใช้สำหรับการสังหารเหยื่อจากระยะไกลด้วยรีโมทคอนโทรล ซึ่งเราก็ได้เห็นในหนังนะที่พอลก็นั่งศึกษาแกไปอยู่ แล้วจนกระทั่งมีเจ้า Hunter Seeker บอกมา นั่นแหละครับ ต่อไปผมก็จะพูดถึงสไตล์การต่อสู้ของพวกซาดูคากันบ้างนะครับ โดยเอกลักษณ์ในการต่อสู้ของพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า พวกนี้โดนล้อมไว้นะครับ พวกเขาก็จะรวมกลุ่มกันเป็น3คน แล้วก็จะใช้ท่าต่อสู้แบบสามเหลี่ยมก็คือ จะหมอบต่ำแล้วก็หันหลังชนกันเพื่อต่อสู้ได้ในทุกทิศทางที่ศัตรูเข้ามา และเวลาที่พวกเขาจะปฏิบัติการลับในการแทรกซึมเข้าไปในภารกิจที่พวกเขาได้รับมอบหมายมานะครับ พวกเขาก็จะจัดของในที่ลับๆ ซึ่งจะถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนมากๆ ตามร่างกายของตัวเอง เช่น เอาเส้นของชิกาวาเนี่ยมาทำเป็นเส้นผมของตัวพวกเขา หรือไม่ก็เอานิ้วเท้าปลอมสัก 2-3 นิ้วอะครับ มาสอดใส่ด้วยอาวุธแทงเล็กๆ เพื่อปกปิดตัวเองในระหว่างการแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ซึ่งจะใช้เวลานานนะครับผมสำหรับการจู่โจมเป้าหมายอย่างไม่ทันตั้งตัว ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าปกติเนี่ยพวกนี้จะซ่อนของไว้ที่ไหนนะ มันก็เหมือนกับเรางมเข็มในมหาสมุทรเลยอะครับ แต่เห็นพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย ฟังดูเหมือนว่ากองทัพซาดูคาจะไร้เทียมทานใช่ไหมล่ะครับ พวกนี้เองก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับ ด้วยความที่พวกนี้นะครับไปสร้างความหวาดกลัวให้กับทั่วทั้งตระกูลในแรนสรัสนะครับ ก็เลยมีความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุด ถ้าแบบหยาบๆก็คือมั่นหน้าครับ ถ้าเกิดว่าพวกนี้โดนล้อมทั่วทั้งทิศทางแล้วรู้ว่าตนเองอ่ะไม่สามารถชนะได้ก็ยอมแพ้ง่ายๆเลยครับ ต่อไปเราก็จะพูดกันถึงเรื่องยศกันบ้างนะครับผม แน่นอนว่าทุกกองกำลังเนี่ยมันย่อมต้องมียศกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มกันตั้งแต่ชั้นผู้น้อยจนถึงชั้นสูงสุดกันเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่ นายทหารนะครับผม ก็คือทหารยศธรรมดาทั่วไปนะครับผมที่คอยรับคำสั่งจากคนที่อยู่สูงกว่า ทำหน้าที่เป็นกองกำลังในศึกสงคราม แล้วก็คอยอารักขาให้กับ คนในตระกูลคอริโนนะครับ ยศต่อมาคือเลเวนเรสนะครับผมเป็นยศผู้ช่วยให้กับยศบาชา ยศต่อมานะครับผม ยศบาเทอร์ เป็นยศผู้บัญชาการกองทหารที่มีขนาดเล็ก เทียบได้กับยศพันเอกนั่นแหละครับ ส่วนยศต่อมาก็คือบาชาครับผมเป็นยศที่อยู่สูงกว่าพันเอก เป็นยศที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้สำหรับการปกครองทหารในเขตย่อยของ ดาวเคราะห์ดวงนั้น ซึ่งเขาสงวนกันแค่ในกองทัพของซาลคาเท่านั้นนะครับยศต่อมาคือคาอีดนะครับเป็นยศที่ได้รับมอบหมายมาให้กับทหารที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารกับพลเรือน เป็นยศที่สูงกว่าบาชานะครับ ยศสุดท้ายนะครับที่สูงที่สุดของยศซาโดคาเนี่ยก็คือ เบอร์เซก เป็นยศระดับนายพลนะครับผมเป็นผู้บัญชาการในพวกนี้ หนึ่งคุณแจ็คกลินเวสผู้เป็นหนึ่งใน costume designer ของ Dune เวอร์ชันนี้นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ในบทสัมภาษณ์หนึ่งของ Warner นะครับว่า
Whereas the Sardaukar are more like gladiators, the creatures of the night.
โดยคุณบ๊อบมอร์แกนเนี่ยที่เป็น costume designer ของเรื่องนี้ก็ได้อธิบายตัวชุดของซาดูกาไว้ ว่า
This is a costume that's in three parts. It is blood, but it is also their insignia. And so they also have this logo, but it was kind of a mixture of blood and marking. So it was kind of a soldier's mark in a way, like, <laughs> so they're not all the same, but you can see they're quite vicious fighters <laughs> that they are the Imperial fighter.
2ผู้ออกแบบฉากต่อสู้ในเรื่องอย่างคุณโรเจอร์หยวนนะครับผู้เคยทำฉากต่อสู้ในจอห์นวิกภาค 3 แล้วก็ หนังเจมส์บอนด์ภาค Skyfall นะครับได้มาออกแบบสไตล์การต่อสู้ของทหารในแต่ละตระกูล โดยของซาดูคาเนี่ยคุณหยวนได้หยิบยกสไตล์การต่อสู้แบบซามูไรแล้วก็ไวกิ้งมาผสมกันนะครับซึ่งตอนผมไปดูในโรงเนี่ยเราเห็นไอฉากซาดูคาสู้กันใน โพรงลับของเฟรเมนนะครับตอนที่ พอลมา อพยพที่นั่นแล้วก็สู้กับ ดันแคนไอดาโฮนะครับผมจำได้เลยว่า สไตล์การต่อสู้มัน เหมือนไอ้นี่เลยนะมันเหมือนซามูไรจริงๆอ่ะพอมาค้นก็อ๋อก็ว่าแล้ว3คุณโดนัลด์โมวัตนะ ซึ่งดูแลในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมในเรื่องนี้ก็ได้เสนอไอเดียที่ว่า เราควรจะมีเครื่องหมายเลขประจำตัวตรงหน้าผากของนักแสดงที่เล่นเป็นซาดูคานะเพื่อสื่อให้เห็นว่ากองทัพซาดูคานะ อยู่ภายใต้เงื้อมมือของจักรพรรดิอย่างจงรักภักดี 4เคยสงสัยไหมครับว่าไอฉากดาวซารุซาเซคันดัสเนี่ย มันจะมีฉากที่ มีคนร้องในการทำพิธีให้กับพวกซาดูคานะซึ่งการร้องแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า คากิล่าอันนี้ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับซึ่งมันคือการร้องด้วยลำคอนะซึ่งมันมาจากวัฒนธรรมของมองโกลซึ่ง คนที่แต่งเนื้อร้องแล้วก็ร้องในฉากนี้ก็คือคุณไมเคิลไกเกอร์นะครับโดยที่คุณไกเกอร์เนี่ยเลือกใช้การร้องแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะมันง่ายมากจนใครๆก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าผมเคยทำไหมผมก็ลองทำรอบนึงเจ็บคอครับ <coughs> โดยตอนที่คุณไกเกอร์ทำงานร่วมกับฮานซิมเมอร์ในหนังเรื่องนี้นะครับคุณไกเกอร์เนี่ยเล่าว่า ฮานเนี่ยเขาจะเอาแค่ประมาณ83วินาทีในฉากกลางเรื่องนี้ โดยที่ไกเกอร์เนี่ยสามารถแต่งด้นสดเนื้อร้องได้เองเลยว่าเสียงควรจะสูงต่ำท่วงทำนองควรจะเป็นอย่างไรแล้วก็ ควรจะให้ความรู้สึกแบบปรัชญาโดยคุณไกเกอร์เนี่ยก็นำวัฒนธรรมของเอเชียกลางนะครับมาผสมผสานเพื่อให้เสมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของซาดูคา โดยการร้องแบบนี้เนี่ยมันมาจากคุณไกเกอร์นำแนวคิดเรื่อง บทสวดของทหารที่ใช้ในการรบนะครับโดยเขาได้ไอเดียมาจากบทสวดเกรกอเรียนซึ่งเป็นบทสวดดั้งเดิมที่ใช้ในโบสถ์โรมันคาทอลิกในระหว่างศตวรรษที่9ถึง10นะครับ ซึ่งในเนื้อร้องของบทสวดประเภทนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบห้อยท้ายกับคำว่า E U O U A E ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรมันเป็น สระนะครับในภาษาอังกฤษแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเสียงเมโลดี้ตอนจบด้วยซึ่งไอ้เจ้า Google อ่านว่าอะไรเนี่ย
UI.
โอเคตามนั้นแหละ เป็นเหมือนกับรหัสลับที่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยจะฟังไม่รู้เรื่องนะว่าแปลว่าอะไร ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยก็เหมาะมากที่จะนำมาใช้เป็นเสียงในโลกอนาคตประมาณ 10,000 ปี และก็เหมาะที่จะเป็นบทสวดทางการทหาร เพราะในเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ย เขาจะไว้ใช้เป็นการสื่อสารภายในกองทัพเพื่อไม่ให้ศัตรูนะครับได้ล่วงรู้ข้อมูลนี้ ซึ่งไอลักษณะการร้องเนี่ยจึงจะเป็นการตัดเสียงพยัญชนะ และเน้นไปที่การออกเสียงสระตามแบบเมโลดี้ตอนจบของบทสวดเกรกอเรียนนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องราวของซาดูคานะครับผมเอาจริงๆผมหาเบื้องหลังเกี่ยวกับพวกนี้นี่คือหายากมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ซื้อหนังสือไอ้ The Art and Soul of Dune นะครับผมก็เลยผมหาได้แค่นี้นะครับต้องขอไปจริงๆ แล้วก็ ถ้าถามว่าทำไมไม่ซื้อมาไม่มีตังค์ครับตรงนี้ต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์เยอะๆเลย ส่วนของ เดวิดลินนะครับผมอันนั้นก็หาไม่เจอจริงๆครับผม หาทุกที่แล้วมันหายากจริงๆต้องขออภัยจริงๆนะตรงนี้ครับส่วนท้ายคลิปนี้ก็ เผื่อใครถามนะว่าทำไม หายไปไหนนานก็พอดีติดธุระทางบ้านนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ รอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเยอะๆนะผมจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ หลังจากผมปล่อยคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีแผนว่าจะทำYouTube Short แล้วก็ TikTok ลง TikTok อะครับ ก็ตามนั้นครับก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ บายครับสวัสดีครับจุกรู